สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังเป็นที่สนใจเลยนะคะ กรณีทำร้ายร่างกายคุณอนุวัฒน์สายเหมาะ หรือที่รู้จักกันในชื่อช่างเหมียวนอนน้อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ท่านนี้ก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ในกลุ่มคนรักมอเตอร์ไซค์นะคะ ล่าสุดเลยเนี่ยมีข่าวว่าผู้ก่อเหตุทั้ง 4 คนเขาเข้ามอบตัวแล้ว วันนี้เราเลยอยากจะมา ลงรายละเอียดกันหน่อยค่ะว่า ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง สถานการณ์ตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว โดยเฉพาะที่ว่าจุดเริ่มต้นมันมาจากออนไลน์นี่แหละค่ะ
ครับ เรื่องนี้ค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับ คือคุณช่างเหมียวเนี่ยโดนรุมทำร้ายร่างกาย มีทั้งชกต่อย แล้วก็ที่น่าห่วงมากคือมีการใช้อาวุธด้วย ข่าวระบุว่าเป็นเหล็กขูดชาร์ป ซึ่งก็น่าจะเป็นเหล็กแหลมนะครับ แทงเข้าไปจนบาดเจ็บสาหัสเลย อันนี้มันก็แสดงเจตนาที่ค่อนข้างชัดเจนว่ารุนแรง
ค่ะแล้วความคืบหน้าสำคัญเลยก็คือเมื่อคืนวานนี้ใช่ไหมคะ ประมาณสัก2 ทุ่มที่สอนอนางเลิ้งผู้ก่อเหตุทั้ง 4 คนก็คือมามอบตัวครบเลย
ใช่ครับ ครบทั้ง 4 คน
ตอนนี้ก็รู้ชื่อกันแล้ว มีนายตั้งที่เป็นคนสั่งการ นายกายคนที่ลงมือแทง แล้วก็มีนายบอลนายมอสอีก2 คน
ครับ การที่มามอบตัวครบทั้ง 4 คนเนี่ย ก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่สำคัญมากนะครับ มันทำให้กระบวนการทางกฎหมายเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในการควบคุมตัวเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติม
อ๋อ ค่ะ
รายละเอียดต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องแรงจูงใจก็น่าจะชัดเจนขึ้น หลังจากนี้ครับ แต่ก็น่าสนใจนะครับที่ตัดสินใจเข้ามอบตัวพร้อมกันหมดเลย
ประเด็นเรื่องแรงจูงใจเนี่ยแหละค่ะที่น่าสนใจมากๆ เพราะข้อมูลเบื้องต้นมันชี้ไปว่ามันเริ่มจากการทะเลาะกันในโซเชียลมีเดีย มีการโพสต์ การคอมเมนต์ตอบโต้กันไปมาใน Facebook คือมันก็น่าคิดนะคะว่าแค่การกระทบกระทั่งกัน แบบว่าด้วยตัวหนังสือบนหน้าจอเนี่ย มันจะลุกลามออกมาเป็นความรุนแรงในชีวิตจริงที่ หนักขนาดนี้ได้ยังไง
เป็นคำถามที่ดีเลยครับ คือความเชื่อมโยงตรงนี้มันก็ซับซ้อนนะครับ บางทีอาจจะเกี่ยวกับ ลักษณะของการคุยกันออนไลน์ที่มันไม่เห็นหน้ากันหรือเปล่า หรืออาจจะมีเรื่องของความรู้สึกเสียหน้า เรื่องศักดิ์ศรีเข้ามาเกี่ยวด้วย โดยเฉพาะพอมันเกิดขึ้นในที่สาธารณะอย่าง Facebook การตอบโต้กันไปมาเนี่ยบางทีมันอาจจะทวีความรุนแรงทางอารมณ์ได้ง่ายกว่าเจอหน้ากันจริง ๆ นะครับ แล้วการเลือกใช้อาวุธอย่างเหล็กขูดชาร์ปนี่ก็ มันก็บอกอะไรบางอย่างเหมือนกัน อาจจะเรื่องอารมณ์ที่รุนแรง หรืออาจจะมีการเตรียมการมาก่อน
แล้วที่คุณช่างเหมียวเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายแว้น คำนี้มันมีความหมายอะไรเป็นพิเศษในบริบทนี้ไหมคะ คือพอเป็นที่รู้จักในกลุ่มเฉพาะแบบนี้เนี่ย มันอาจจะยิ่งทำให้ความขัดแย้งออนไลน์มันอ่อนไหวมากขึ้น หรือว่ามีความกดดันมากกว่าปกติหรือเปล่าคะ
อื ก็น่าจะมีส่วนเป็นไปได้ครับคำว่าอินฟลูเอนเซอร์สายแว้นเนี่ย ก็อาจจะหมายถึงคนที่มีอิทธิพลทางความคิด หรือเป็นที่รู้จักในกลุ่มคนที่ชอบแต่งรถชอบขับขี่ประมาณนั้นน่ะนะครับ ซึ่งบางทีในกลุ่มแบบนี้ อาจจะมีการแบ่งกลุ่มย่อยๆ หรือมีการแสดงความเห็นที่ค่อนข้างจะตรงไปตรงมา พอมีคนติดตามเยอะๆ เรื่องเล็กๆ บางทีมันก็อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ง่ายขึ้น หรืออาจจะมีความคาดหวังจากผู้ติดตามว่า ต้องแสดงความเข้มแข็ง ต้องไม่ยอมใคร อะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นแรงกดดันทางอ้อมได้เหมือนกันครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ นอกจากนี้ยังมีอีกประเด็นที่ต้องตามต่อ คือเรื่องที่หนึ่งในผู้ก่อเหตุยังเป็นเยาวชนอยู่
ใช่ครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลย เพราะมันทำให้กระบวนการสอบสวนต้องมีขั้นตอนพิเศษเพิ่มเข้ามาตามกฎหมายคุ้มครองเด็ก คือจะต้องมีทีมสหวิชาชีพเข้ามาร่วมสอบสวนด้วย ปกติก็จะมีนักจิตวิทยา นักสังคมสงเคราะห์อัยการ ตำรวจ แล้วก็อาจจะมีคนอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การดูแลเยาวชนเป็นไปอย่างเหมาะสม แล้วก็คำนึงถึงสิทธิเด็กเป็นหลักครับ
ค่ะ แล้วอาการของคุณช่างเหมียวตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อตามข่าวล่าสุดอาการเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ แต่ก็ยังต้องเฝ้าระวังอยู่ โดยเฉพาะเรื่องระบบทางเดินหายใจที่โดนแทงไปครับ
ค่ะ งั้นสรุปภาพรวมล่าสุดตอนนี้ ก็คือผู้ต้องสงสัยทั้ง 4 คนในคดีทำร้ายร่างกายคุณช่างเหมียวนอนน้อย ได้เข้ามอบตัวครบแล้ว สาเหตุเบื้องต้นก็ดูเหมือนจะมาจากเรื่องในโซเชียล แล้วก็มีประเด็นเรื่องเยาวชนที่ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ครับ ใช่ครับ ถึงแม้คดีจะคืบหน้าไปมากแล้ว แต่ว่าเหตุการณ์นี้มันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อนะครับว่าไอ้เส้นแบ่งระหว่างโลกออนไลน์กับโลกจริงเนี่ยมันเปราะบางขนาดไหนกันแน่ แล้วอะไรคือจุดที่ทำให้ความขัดแย้งทางความคิด หรือแค่การพิมพ์ด่ากันบนคีย์บอร์ดเนี่ยมันข้ามเส้นมาเป็นการใช้กำลังทำร้ายกันจริง ๆ จังๆ ได้ขนาดนี้ เป็นเรื่องที่สังคมเราอาจจะต้องหาคำตอบ หรือว่าเรียนรู้จากเรื่องนี้ต่อไปครับ